สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเนาะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยเนาะ ใครนะคะที่ถามหาเลขวัดกุดแห่มานะ ตอนนี้มีคร่าวๆมาแต่นะคะไม่ใช่เลขที่ หลวงปู่ให้มาหรืออะไรนะคะ จะเป็นเลขที่ขายดีในวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีเลขไหนกันบ้าง แล้วก็ ตอนนี้นะคะหลวงปู่ก็บอกว่าให้เน้นตัวนี้มาด้วยก็เดี๋ยวเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเอาไว้ก่อน แล้วก็มีตัวเลือกนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่ว่ามาแรงแล้วก็ให้ไปหาซื้อลอตได้เลยตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีตัวเลขแนวทางมาค่อนข้างที่เยอะๆแต่ว่า ตั้งแต่ กลางเดือนมาเลยตั้งแต่หลังจากงวดวันที่16 กุมภามานะคะจ๋าก็ดูแล้วนะคะ หลายเจ้านะเขาจะเน้นตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก็มาดูชุดของหลวงพ่ออำนวยก่อนนะคะ หลวงพ่ออำนวยนะคะวันนี้ให้มานะ บนนะคะ493 943 แล้วก็ 9348 ตัวเน้นก็จะเป็น 493 กับ 93 เนาะอันนี้จะเป็นเลขบนนะคะอันจะเป็นตัวเน้น <laughs> จะเป็นตัวเน้นนะคะ ต่อมารัฐบาลนะคะ บนงวดวันที่ 1 เดือน 3 นะ 661 116 นะคะ 616221 ล่างนะคะ 131619 6369 นะ ต่อมานะคะ ชุดนี้นะคะเลขล่าง 10 หน่วยครบนะคะ สำหรับเลขชุดนี้นะคะ ถ้าจับคู่ออกมานะคะ จับคู่ออกมามันจะได้ 61 กับ 21 นะคะ จะได้ 61 กับ 21 เพราะว่าตัวเลขมันมาเยอะใช่ไหม ถ้าให้เขาจับจริงๆอ่ะเขาได้มา 2 ตัวนะคะ 61 กับ 21 นั่นเอง ส่วนนะคะ รัฐบาลงวดนี้ ถ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่อ่ะก็ให้หาซื้อมาเลยนะคะ ถ้าไปหาลอต ได้มาแล้วอ่ะ ให้มานะคะ ให้ตัวเน้นนะคะ ชุดเดียวนะ 261 อันนี้บนนะคะ 2 ตัว 61 นะคะ 261 2 ตัว 61 นะล่าง 61 กับ 62 อันนี้เหมือนกับว่ามันจะเป็นตัวกันนะ ตัวกันเอาไว้นะคะ ส่วนนะคะ ต่อมาจะเป็นเลขเขาเรียกว่าอะไรนะ เลข ให้แม่นน่ะ จะแม่นแค่ไหนเราก็ไม่รู้หรอกนะคะ ก็มาดูนะคะบอกว่า 5,000 คูณ 5,000 เลย ตัวละ 5,000 อ่ะ โอ้เยอะเนาะ3 ตัวบน 724 247 แล้วก็ 427 อันนี้จะเป็นตัวโต๊ดให้เลยนะคะ 2 ตัวล่าง 61 71 แล้วก็ 81 นะคะ อันนี้ก็เลยเอามาฝากนะ ต่อมานะคะ รัฐบาลงวดวันที่ 1 เดือน 3 เด่นนะคะ เด่น 1 กับ 2 ตัวเด่นนะ 1 กับ 2 ก็จะมีนะคะ 2 ตัว 2ตัวนะคะก็จะเป็น13 14 15นะ23 24 25นะคะโดดๆเลย12นะคะ3ตัวนะคะ314 315 324 325นะแล้วก็312 412แล้วก็512นะคะ ก็ลองจัดดูนะคะลองจัดดูเผื่อจะมีโชคนะในงวดนี้ต่อมานะคะผิดถูกอ่ะเราไม่ว่ากันนะคะเราก็ว่าไปตามสูตรนะคะถ้าอยากถูกต้องซื้อ2ตัวนะคะ100หางนะ100หางถูกทุกงวดครับนะคะโอ้จริงหรือเปล่าถ้าซื้อ100หาง100หางก็100ตัว มันก็เยอะนะ เด่นบน6นะคะดับบน5 7 8 0 1นะคะขาดเลยนะเน้น269นะลอง466นะคะล่างเด่น3เน้น35กับ31ดับล่าง2 6 8 0 4 9ขาดนะคะ ดังนั้นนะคะอันนี้ชุดนี้เลยก็สรุปว่าเด่นบนนะ6ถ้าเน้นตัวเน้นก็269ใช่ไหม แล้วก็ลอง466ถ้าเป็นล่างจะเด่น3ใช่ไหมเน้นก็35กับ31แต่ถ้าเน้นก็แค่35 31มันก็2ตัวเนาะ <laughs> เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ต่อมารัฐบาลวันที่1มีนาคม63นะคะเน้น863ลอง862นะคะเน้นๆนะคะเน้นๆเลย863ลอง862ผิดแค่3กับ2นะล่างเน้นๆนะคะ61 92กับ96นะเฮงๆรวยๆเน้นๆ863อันนี้ยังคงเน้นกลับมาเน้นให้นะคะ ต่อมาชุดบ้านไผ่เมืองพลนะคะบ้านไผ่เมืองพลงวดนี้ให้มา19 10นะ29 20 79 70แล้วก็89 80นะคะ ใครที่รอสายวิ่ง ถ้า สายวิ่งทหารน่ะสายทหารนะคะงวดที่แล้ววิ่ง6 3ล้านนะงวดนี้นะวิ่ง7 3ล้าน งวดที่แล้ววิ่ง6 3ล้านงวดนี้นะคะวิ่ง7นะคะวิ่ง7นะ3ล้านเช่นกันก็ ส่วนมากสายวิ่งอ่ะจะรอนะคะสายวิ่งจะรอเนาะ วันนี้นะคะจัดลอตเตอรี่มารอนะคะ89งวดที่แล้วอ่ะบอกเพื่อนๆไปอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครไม่ถูกเนาะแต่จ๋าเฉียดรางวัลที่2นะรางวัลที่2 889อ่ะโอ้ผิดนิดนึงเสียดายมากนะคะ อ่ะ มีหลายท่านถามมานะคะว่า จะมีเลขของ วัดกุดแห่ยังนะคะถามจ๋ามานะคะว่าจะมีเลขของวัดกุดแห่ยังเดี๋ยวจ๋าให้ดูนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขวัดกุดแห่ซึ่งหลายคนนะคะให้ บอกว่ามันมาแล้วมาตั้งแต่ต้นงวดนะคะอันนี้ไม่ใช่ที่ว่าเขาให้มานะคะที่ว่า หลวงปู่ให้มานะคะอันนี้จะเลขชุดนี้นะคะ จะเป็นเลขที่คนขายลอตเตอรี่ที่อยู่ในวัดอ่ะ เขาให้มาเพื่อที่จะเอาไปหา เสี่ยงโชคนะคะงวดที่แล้วให้มา ประมาณนี้นะคะ จะเป็นเลขของงวดที่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นเลขวังสะพุงกับวัดกุดแห่นะคะ ให้มานะ วันนี้นะคะแม่ค้าบอกว่า มันไม่แน่นะคะว่า ตัวเลขอ่ะมันจะเป็นเลขเก่าที่มันยังไม่ออกใช่ไหมแล้วเขาก็เลยน่าจะนะว่าเอาตัวเก่ามาเผื่อว่าจะมาลุ้นโชคมาแบบว่ามีคนไปถามหาซื้อลอตเตอรี่ก็จะได้แนะนำอะไรอย่างเงี้ย2ตัวก็38นะคะล่าง78กับ46นะ อันนี้นะคะจะเป็นวัดกุดแห่ที่ขายดีเลขขายดีส่วน หลวงปู่ให้มาบอกให้เน้นนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ วงทุกตัว อันนี้นะคะเลขที่หลวงปู่เน้นนะคะ28นะหลวงปู่วัดกุดแห่นะคะตัวเน้นนะอันเนี้ย ดังนั้นจ๋าก็เลยมาแจ้งว่ามันมีมานะคะจ๋าเจอข้อมูลนี้มาอยู่แต่ว่าจ๋ายังไม่ลงให้เพราะอะไรเพราะว่า มันไม่ใช่เลขของที่เขาทำที่ เขาให้มานะคะ จ๋าก็เลยรอก่อนอะไรประมาณนี้พอเป็น เพื่อนๆถามมาเยอะจ๋าก็เลยเอามาแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนดีกว่านะคะ งวดนี้นะคะเลขระวังนะคะคือว่าทำไมนะคะให้ระวังเพราะว่า เดือนนี้มันมี28วันนะคะ ก็เลยบอกว่าเดือนนี้มี28วันระวังเลข28 28มันจะออกเขาบอกไว้อย่างนี้จ๋าก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ ส่วนนะคะแพนๆคนเดิมนะ ให้ถูกมานะคะทั้งหมด ผิดมาแค่งวดเดียวผลงาน3งวดผิด1งวดนะคะ งวดนี้นะคะให้มา3773อันนี้จ๋าบอกไปแล้วแต่จ๋าก็บอกอีกนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปลุ้นนะ ชุดนี้นะคะสูตร3สูตรนะคะ คือเคยเข้า3ตัวตรง และจ๋าก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้โชคจ๋าก็เลยมีแนวทางก็เอามาฝากนะวันนี้นะคะสูตร1ได้มา476นะคะ2ตัว76นะ235 2ตัว35นะคะ236 2ตัว36ส่วนนะคะ2ตัวล่างนะก็จะเป็น52 53กับ26ถ้าชุดพิเศษนะคะ438กับ38นะคะอันนี้ชุดพิเศษถ้าเบิ้ล55นะคะว่าตามคำนวณเนาะผิดถูกก็ต้องขออภัยมาดูนะคะ หลายท่านถามว่าจ๋าอยากเน้นตัวไหนนะคะวันนี้นะคะถ้าถามถึงนะเดี๋ยวจ๋าเขียนให้เลยนะคะเขียนให้ดูเลยแล้วก็เดี๋ยวจ๋าจะบอกนะ ว่าจ๋าชอบจ๋าเน้นนะคะ เพื่อนๆเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่นะแต่จ๋ากลัวอั้นจริงๆนะคะ อันนี้นะคะจ๋าเน้นนะคะ ที่จริงอ่ะ16เนี้ยนะคะตัวเลขนี้จ๋าชอบอยู่แล้วนะคะจ๋าชอบอยู่แล้วแล้วคราวนี้มันมาชนกับหลายเจ้าแล้วก็ เป็นตัวเน้นที่แบบว่าหลายคนให้มาด้วยแต่ตอนนี้มันดังนะตอนนี้มันดังกว่าอันด้วยก็ถ้ามีก็ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ1661อย่าลืมตัวกลับนะแล้วก็2662นะส่วน28นี่ก็เอามาเน้นให้เพื่อนๆก็คือว่าจะเป็นเลขหลวงปู่ ให้เน้นนะคะที่วัดกุนแห่นะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะส่วนใครนะคะที่มองหาเลขเด็ดอยู่ใครที่เป็น FC จ๋าก็ต้องขอบคุณมากนะคะเดี๋ยว อีกสักพักนะคะอีกไม่กี่วันจ๋าจะเดินทางไปกรุงเทพถ้าหากใครเจอระหว่างทางหรืออะไรเงี้ยจ๋าไม่มีรถส่วนตัวนะคะจ๋าเนี่ยเดินทางโดยรถเมล์นะคะแต่จ๋าก็รักษาดูแลตัวเองอยู่นะคะ ส่วน ใครที่สอบถามมาเรื่องมะขามนะคะตอนนี้นะคะมะขามหวานนะมีแล้วก็ให้เพื่อนๆน่ะ add ไลน์นะคะ add ไลน์หรือเข้ามาสอบถามได้ที่เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเนาะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะตอบนะคะก็ กิโลละ120 บาทเช่นเดิมนะคะเช่นเดิมเนาะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาสอบถามนะคะแล้วก็สั่งไปนะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะถูกหวยในวันนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ